กับผมนายนอบสุวรรณศิลป์ประธานชมรมผู้สูงอายุภูตาหลวง โรงพยาบาลสัตหีบกิโล10ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้สละเวลามีค่าของท่านมาเป็นประธาน เปิดงานในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมผู้สูงอายุภูตาหลวงในวันนี้ การจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมผู้สูงอายุภูตาหลวง ชมรมได้จัดติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี โดยจัดวันศุกร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคม ซึ่ง มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานดังนี้ ก็หนึ่งเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทุกท่าน ที่สามารถรักษาสุขภาพพระนามัย ของตนเองได้ดีสามารถมีชีวิตยืนอยู่ได้อีก1 ปี สองเพื่อให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับสมาชิกผู้สูงอายุ ด้วยกันกรณีพิเศษ เนื่องในโอกาสวันสิ้นปีเก่า 2558 และก็ขึ้นปีใหม่ 2559 โดยชมรมจัดให้มีดนตรีรำอวยพรการแสดงต่างๆลีลาศรำวง สามเพื่อให้ผู้สูงอายุได้นำของขวัญ มอบให้เพื่อนผู้สูงอายุโดยการจับฉลากแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมความรักความสามัคคี และสร้างขวัญกำลังใจซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกันทางชมรม ได้มีของขวัญเป็นของกลางมอบให้แก่ผู้ที่มาร่วมแลกของขวัญในวันนี้ด้วย บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอกราบเรียนเชิญ ท่านสมบูรณ์ลาลาศรองนายกอบต.ภูตาหลวงกล่าวให้โอวาท กล่าวอวยพรปีใหม่ และกล่าวเปิดงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 2559 และก็ รับรางวัลจากชมรมที่จะมอบให้ท่านต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ประธานชมรมผู้สูงอายุ ภูตาหลวงและสมาชิก ชมรมผู้สูงอายุภูตาหลวงทุกท่านนะครับกับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานภายใต้ชื่องานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับของชมรมผู้สูงอายุในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวของท่านประธานชมรมผู้สูงอายุนะครับผมขอแสดงความยินดีกับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุตำบลภูตาหลวงนะครับที่ท่านเป็นสมาชิกชมรมนี้ เพราะจากการติดตามชมรมมาโดยตลอดนะครับชมรมได้มีความคิดอ่านและจัดกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุมีความสุขมีความรู้ครับแล้วก็มีประสบการณ์ ชมรม จะทำพิธีถวายสดุดีวันเกิดของสมาชิกประจำทุกเดือนนะครับ งานวันก่อตั้งชมรมนะครับงานวันสำคัญของทางราชการงานประเพณีสงกรานต์ตลอดถึงการทำบุญพระป่ากฐิน การนำผู้สูงอายุไปศึกษาดูงานตามแหล่งต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชมรมได้จัดงานพบปะสังสรรค์ให้กับผู้สูงอายุมีความสุขสดชื่นอีกวันหนึ่ง เป็นงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่โดยมีวัตถุประสงค์ 1 เพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทุกคนนะครับที่สามารถรักษาสุขภาพพลานามัยของตนเองได้ดีสามารถมีอายุยืนยาวได้อีก1ปี 2 เพื่อให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์เป็นกรณีพิเศษในโอกาสสิ้นปีเก่า จะจากไปปีใหม่จะย่างก้าวขึ้นมานะครับโดยชมรมได้จัดให้มีดนตรีการ อวยพรลีลาศรำวงการแสดงต่างๆนะครับ 3 นะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุได้นำของขวัญมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรักความสามัคคีสร้างขวัญสร้างกำลังใจและชมรม ได้จัดของขวัญให้กับผู้สูงอายุที่ร่วมแลกของขวัญ อีกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ในโอกาสปีพุทธศักราช 2558 กำลังจะจากไปนะครับและปีใหม่ 2559 กำลังย่างก้าวเข้ามา ผมขอ แอบอ้างเอาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรม ราชินีนาถ บารมีหลวงปู่อีบารมีเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บารมีพระเจ้าตากสินมหาราชจงอวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสดชื่นสมหวังตลอดปีพุทธศักราช 2559 ตลอดไปนะครับ และก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันสมควรครับผมขอเปิดงานภายใต้ชื่องานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของชมรมผู้สูงอายุตำบลภูตาหลวงณบัดนี้ครับ
ขอบคุณท่านรองนะคะรองประธานนะคะ ท่านรองนายกนะคะที่มาอวยพรให้กับผู้สูงอายุของเรา ต่อไปนี้ขอเชิญประธานมอบความสุขให้กับ ท่านรองนายกด้วยค่ะ